ฝนตกคักตกแน่พี่น้อง โอ้ย เบิ่งน้ำไหลฮังรินพุ้นพี่น้อง โจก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 เลย ตกคักตกแน่ ฝนกับฝนคักฝนแน่บัดมา <laughs> ตกวันแรกน้ำไหลเต็มถนนเลยครับ เดี๋ยวไปบักม่วงดกดกพี่น้อง ทางพุ้นก็ เจ้าของก็ดกคือกันพี่น้อง โอ้ หน่อยน้ำยาง แฮงขึ้น แฮงขึ้น จักหน่อยก็ว่าไต่อึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางนี้ออกยากแน่นะ คือทางอีสานนี่คักอยู่แล้ว เม็ดฝนไหม ตกพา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 กเลย ย้อยโยดโยดยางยางยางกาก ม่วงต้นนี้กำลังจะเป็นหมาก ฝนฮ่ำมัน โอ้ ฝนตกแรงมาก เย็นปานหยังทั้งเย็น น้ำไหลเลือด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 เลย ท้องฟ้ามืดตึ๊บ หลังคาบ้านหลังนั้นคือฮั่วซื่อนั่น หล่นฮังริน จักแฮงบ่แฮง เบิ่งโลดพี่น้อง ฮังรินเขาเจ้าอยู่ซื่อพี่ บ่ไหลเป็นไหล ไหลย้อนกลับ หรือว่าเฮ็ดบ่ผ่านก็บ่จัก ไหลออกฮังริน <laughs> ไหลออกกลางเลย โอ้ แฮงฝน โอ้ ตกแฮงคักแฮงแน่ หลบฝนกันพี่น้อง หลบเข้ามาทางพี้กัน โอ้ กากๆ เลย ตกน้ำม่วง สวรรค์ดอกม่วงแล้วพี่น้อง ดอง ดองไว้ได้กินบ่ ถ้ากินสุก หลาย ฝั่งทางพุ้นก็หลายครับ ฝั่งเขตไปทางเขาเจ้า โอ้ย เต็มหลายกว่าทางนี้อีก พวงเดียวห้าหกหน่วย โอ้ เป็นไงเนาะ ทางอื่นเป็นจั่งใดครับพี่น้อง ฝนมาไป พัทยาเอาแล้วครับ เมื่อวานจอมเทียนก็ตก มื้อนี้มันตกทางพัทยาเหนือ ทางพัทยาเหนือครับ ตก พัทยาเหนือโลงโป๊ะ นี่ตกคัก ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง